สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบเทรดโจรสลัดครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 นะครับมิถุนายน 2565 สำหรับวันนี้ครับเราจะมามองกันในส่วนของ 3 Time Frame นะครับ วันนี้เราจะดู Time Frame Day Time Frame H4 และ Time Frame H1 ครับผม ในส่วนของ Time Frame Day วันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ากราฟนั้นมีการทำ PA Sell ที่ไม่สมบูรณ์ครับแต่อยู่บริเวณแนวต้าน กราฟแบบนี้ PA Sell สามารถเชื่อถือได้นะ สามารถเชื่อถือได้ เราให้เป็น PA Sell และสามารถใช้ทำกำไรจาก PA Sell นี้ได้ แต่ต้องหาจุดเข้าในจุดที่ดีที่สุดครับแล้วก็มีแนวรับแนวต้านที่แม่นยำนะ สำหรับแนวต้านของ Time Frame Day อยู่ที่ประมาณ 1867 ครับ แล้วก็ในส่วนของแนวรับนะ Time Frame Day ซึ่งเป็นแนวรับแรกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1833 นะแนวรับที่ 2 ของ Time Frame Day อยู่ที่ประมาณ 1812 ครับและนี่คือกรอบของ Time Frame Day พอเรารู้ว่า Time Frame Day นั้นมีแรง sell ครับเราก็ต้องดูในส่วนของนะ Time Frame H4 เพราะในระบบเทรดโจรสลัดนั้นนะครับเราใช้อยู่ 3 Time Frame Time Frame Day เราเอาไว้ใช้ดูทิศทางนะครับการเทรดรายวัน ถึงแม้บางครั้งจะเป็น PA sell ก็ไม่ได้ sell นะครับถึงแม้บางครั้งบางวันจะเป็น PA buy เราก็ไม่ได้ buy เราต้องพิจารณาจากแนวรับแนวต้าน และ Time Frame อื่นๆประกอบด้วยนะเช่น Time Frame H4 ที่เราจะวิเคราะห์ดังต่อไปนี้ เราใช้ Time Frame H4 นั้นในการ บอกแรงซื้อและแรงขาย ถ้านับ Time Frame H4 ตอนนี้เขาวิ่งอยู่กลางกรอบจริงไหมครับสิ่งที่เราควรหาเลยก็คือนี่แหละคำว่าแนวรับย่อยและแนวต้านย่อย เราจะเห็นว่าแนวต้านของ Time Frame H4 นั้นอยู่ที่ประมาณ 1854 แนวรับของ Time Frame H4 อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับนะมีใครเดาถูกบ้าง ไม่ต้องเดานะเพราะว่าในระบบเรียนของระบบเทรดโจรสลัดนั้น มีสอนไว้หมดแล้วว่า นะกรอบในแต่ละ Time Frame นั้นมีความกว้างขนาดเท่าไหร่และเราจะใช้กรอบแบบใดในการทำกำไร และนี่คือแนวรับครับ 1840 1833 นะ1840 คือแนวรับของ Time Frame H4 ครับผม เมื่อเรารู้ว่าบริเวณนี้นะกราฟ Time Frame H4 อยู่บริเวณกลางกรอบ ซึ่งถ้าเราเรียนรู้เรื่องของระบบเทรดโจรสลัดมาเนี่ยถ้าเราดูบทเรียนมาแล้วบ้างเราจะเห็นว่า เรื่องเทคนิคของขั้นบันไดที่ผมสอนเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ เพราะว่าใช้ในกรณีกราฟเป็นเทรน พอเรา วางเส้นแนว ทะแยงแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าอ๋อ time frame H4 เขาเป็นเทรนลงนะ นั่นหมายความว่ากราฟมีโอกาสขึ้นมาทดสอบ trend line นะครับ หรือบริเวณแนวต้าน 1854 นี้อีกครั้งหนึ่ง ถามว่ามันจะขึ้นมาทดสอบ trend line เป๊ะๆแล้วลงเป็นไปได้ไหม มันก็อาจจะฟลุกเป็นไปได้ แต่ถามว่ามันมีโอกาสขึ้นมาทดสอบแนวต้าน 1854 แล้วลงไหม อันนี้กล้าการันตีได้เลยว่าขึ้นมาทดสอบแล้วลงแน่นอนครับ เส้น trend line นะไม่ใช่เส้นที่ ไว้ใช้ confirm แนวรับแนวต้านได้อย่างแข็งแรง เส้น trend line แนวทะแยงแบบนี้ครับ ต้องประกอบกับ แนวรับแนวต้านที่เป็นขั้นบันไดของระบบเทรดโจรสลัดครับ จึงจะสามารถเชื่อถือได้ และนำไปใช้ทำกำไรได้ครับผมนะนี่คือทิศทางของ Time Frame H4 ครับ เรารู้ว่าถ้าเกิดว่า 11 นาฬิกา 11.00 ตรงนี้เขาทำ PA sell เกิดขึ้น กราฟจะต้องย้อนขึ้นมาทดสอบนะ แล้วก็ลงต่อแน่นอนนะนี่คือแนวทางการวิเคราะห์กราฟ เพราะว่า ในส่วนของ indicator นั้นก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ากราฟมีแรง sell แล้วเราจะ sell บริเวณไหนล่ะถึงจะปลอดภัย เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ที่1ครับ ในส่วนของ time frame ที่1นะกราฟนะมีการทำ PA sell แล้วก็ถ้าเกิดมองจากเส้น trend line ครับนะ กราฟมีโอกาสขึ้นมาทดสอบราคาไหนครับ นี่เลย นี่ฮะ ตรงนี้คือเป็นแนวต้านย่อยนะของ1 1848เนี่ยนะครับ เป็นแนวต้านย่อยของ H1 แนวต้านใหญ่ของ time frame อยู่ที่ประมาณ 1850 นะครับ คืออย่างนี้ครับ เวลาเราจะ sell เนี่ย หรือเราจะ buy เนี่ย เราต้องเข้าใจด้วยว่าอ๋อ กราฟเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขามาทดสอบต้านเนี่ยนะครับ ถือว่าสุดแล้วนะ ถือว่าเขาจะลงแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่มาทดสอบต้านเราจะต้องบริหารพอร์ตครับ MM Money Manage ครับ อาจจะเข้าตรงนี้เบาๆ และรอเข้าตรงบริเวณแนวต้าน บางคนได้กำไรน้อย โอ้ย ฉันใส่ตรงนี้เลยดีกว่า ใส่ไปเต็มที่เลยใส่ออเดอร์หนึ่งตรงนี้ ปรากฏว่าพอล่างมาจุดสอง เราไม่มีเงินที่จะใส่ออเดอร์ทำให้เราพลาดโอกาสในการเข้าออเดอร์ในจุดที่ ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารพอร์ตและเทคนิคการเข้าออเดอร์ ให้ไปเรียนรู้ใน YouTube ของระบบเทรดโจรสลัดครับ ท่านก็จะมีความเข้าใจและสามารถทำกำไรได้ ในรูปแบบของระบบเทรดโจรสลัดนั่นเอง เมื่อเรารู้ time frame ที่ 1 จะมี PA sell ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราจะรอเข้าออเดอร์ในจุดที่ ดีที่สุดครับ ถ้าไม่มาไม่เข้า อย่าเสียดายครับ เพราะว่า การที่คุณเข้าตรงนี้แล้วถูกลากขึ้นมาเป็นบ่อยใช่ไหม ถ้าคุณอยากเลิกเป็นแบบนี้ครับ ผมบอกเลยว่าคุณต้องรอเข้าออเดอร์ในจุดที่ดีที่สุดก็คือ เข้าใกล้แนวรับแนวต้าน แล้วก็ต้องมั่นใจว่าแนวรับแนวต้านของคุณนั้นมีความแม่นยำมากพอครับสำหรับแนวทางการเทรดวันนี้นะครับ นะ sell จะรอ sell ครับ แนวต้านพรุ่งนี้นะ ร่ำรวยทุกคนทุกท่านครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปวิดีโอไว้ให้ใน YouTube แล้วหวังอย่างยิ่งว่า คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟนะแนวทางการเทรดจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่าน ที่เข้ามาศึกษาระบบเทรดโจรสลัด แนวทางการวิเคราะห์กราฟยังบอกจุดเข้าออเดอร์อีกด้วย ถือว่าเป็นการสร้างกำลังใจให้กับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเพจระบบเทรดโจรสลัดครับ ร่ำรวยทุกคนทุกท่านครับ แล้วเจอกันครับกิจกรรมมิถุนายนนะครับ วันจันทร์ที่ 13 ถึง 30 มิถุนายนครับ กิจกรรมฟรีๆดีๆ จากระบบเทรดโจรสลัดครับร่ำรวยทุกคนทุกท่าน จากลากันวันนี้ครับ สวัสดีครับ